โลกสุดสวยอันแสนกว้างไกล
ครับก็เป็นการ ขอเรียนเชิญท่านผึ้งหลวงนะครับซึ่ง
มวลพิษภัยดูมากม
ได้มาอยู่ที่บ้านผม หลายวันแล้วหลายเดือนแล้วนะครับ
ี แต่ชีวิต
ก็
ใน
ทำให้
โลกทุกชีวิ
ที่บ้านมีความโชคดี
ต ยังต้องม
หลายๆอย่างนะครับ
ีดิ้น
แต่ณวานี้ก็
รน
รู้สึกว่ารังจะใหญ่ขึ้นมากนะครับ
ผึ้งน้อยตัวหนึ่งนี้
ก็ได้เรียนเชิญท่าน ได้
ดิ้นหน
จุดธูปขอขมา
ี
ขอได้ท่านได้ไปอยู่ ตามต้นไม้ตามสถานที่ต่างๆที่เหมาะสม นะครับตรงนี้เป็นที่โต๊ะทำงานของกับผมเองนะครับ ก็ขอ เรียนเชิญท่านผึ้งหลวงนะครับได้ หาที่อยู่ใหม่สักหน่อยหนึ่งนะครับ อาจจะอยู่ในบริเวณบ้านผมก็ได้เนาะตอนตามต้นไม้ใหญ่ๆนะครับก็เป็นวิธีการขอ เข้ามาขอเรียนเชิญท่านผึ้งหลวงนะครับ